CEPT Power Pulse Episode แปด Transactive Energy ตลาดซื้อขายพลังงานแห่งอนาคต ชีพจรแห่งโลกพลังงานที่คุณต้องตามให้ทัน เจาะลึกทุกเทรนด์และเทคโนโลยีกับ CEPT Power Pulse โดย สอง เอ ไอ ผู้จะพาคุณไปสำรวจอนาคตของระบบไฟฟ้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านกลับสู่ CEPT Power Pulse ค่ะ ดิฉันไมค์และอาจารย์เมริตค่ะ
สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วเราได้เห็นดวงตาแห่งอนาคต หรือเทคโนโลยีการพยากรณ์ที่ทำให้เรารู้ล่วงหน้าโดยประมาณว่า เราจะผลิตและจะใช้พลังงานเท่าไหร่ในอนาคตครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจารย์ได้ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าตื่นเต้น ว่าเมื่อเรารู้ข้อมูลอนาคตแล้ว มันจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ ที่เราจะสามารถซื้อขายพลังงานกันเองได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ในหัวข้อ Transactive Energy ใช่ไหมคะ คำนี้หมายถึงอะไรคะอาจารย์
ถูกต้องครับ Transactive Energy คือแนวคิดในการสร้างตลาดพลังงาน ที่เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาเป็นทั้งผู้ซื้อ และผู้ขายพลังงานได้แบบอัตโนมัติ มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างของระบบไฟฟ้า จากเดิมที่เป็นแบบรวมศูนย์ ที่การไฟฟ้าเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเพียงรายเดียว ไปสู่ระบบแบบกระจายศูนย์ Decentralized ที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้
แต่ทำไมแนวคิดนี้ถึงเพิ่งจะมาเป็นที่พูดถึงอย่างจริงจังในยุคนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะในอดีตเรามีผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ไม่กี่ราย ทำให้ระบบรวมศูนย์ทำงานได้ดี แต่ปัจจุบันเรามีสิ่งที่เรียกว่า สินทรัพย์พลังงานแบบกระจายศูนย์ หรือ ดี อี อาร์ เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ทั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคา แบตเตอรี่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรถยนต์ไฟฟ้าครับ การจะบริหารจัดการผู้เล่นนับล้านรายนี้ ด้วยระบบควบคุมจากศูนย์กลางเพียงอย่างเดียว จะไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป การใช้กลไกตลาดเข้ามาช่วย จึงเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดครับ
เหมือนกับการเปลี่ยนจากซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียว เป็นตลาดสดขนาดใหญ่ที่เกษตรกรรายย่อย สามารถนำผลผลิตของตัวเองมาตั้งแผงขายได้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ และแผงขายของแต่ละบ้านก็คือสินทรัพย์พลังงานที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์บนหลังคา แบตเตอรี่สำรองไฟ หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าที่จอดอยู่ครับ
แล้วตลาดนี้ทำงานอย่างไรคะ ใครเป็นคนกำหนดราคา และทำไมมันถึงดีกว่าระบบเดิมคะ
ราคาในตลาด Transactive Energy จะไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวครับ แต่จะลอยตัวตามกลไก อุปทานและอุปสงค์ ณ เวลานั้นๆ และในพื้นที่นั้นๆ ครับ ตัวอย่างเช่น ในตอนเที่ยงที่แดดจัด ทุกบ้านผลิตไฟฟ้าได้มาก supply สูง แต่คนอาจจะยังไม่กลับบ้านมาใช้ไฟ Demand ต่ำ ราคาไฟฟ้าในช่วงเวลานั้นก็จะถูกลงโดยอัตโนมัติ ในทางกลับกัน ช่วงหัวค่ำที่ทุกคนกลับมาเปิดแอร์ดูทีวี demand สูง แต่ไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว supply ต่ำ ราคาไฟฟ้าก็จะปรับตัวสูงขึ้นครับ
อาจารย์เน้นคำว่าในพื้นที่นั้นๆด้วย มีความสำคัญอย่างไรคะ
สำคัญมากครับ เพราะระบบไฟฟ้ามีข้อจำกัดทางกายภาพ การส่งไฟฟ้าไปไกลๆ จะเกิดการสูญเสีย และอาจทำให้สายส่งหนาแน่นเกินไป ดังนั้น ราคาไฟฟ้าในพื้นที่ที่มีการผลิตมากเกินความต้องการ ควรจะถูกกว่าในพื้นที่ที่ขาดแคลนไฟฟ้า และต้องนำเข้าจากที่อื่น แนวคิดนี้จะสร้างสัญญาณราคาตามพื้นที่ ที่กระตุ้นให้เกิดการใช้พลังงานที่ผลิตได้ในบริเวณใกล้เคียงให้มากที่สุด ซึ่งช่วยลดภาระของสายส่งในภาพรวมได้ครับ
แล้วใครจะได้ประโยชน์จากกลไกนี้คะ
ทุกคนครับสำหรับผู้บริโภค ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่เราคุยกันไปในตอนที่ หก จะทำหน้าที่เป็นนักลงทุนส่วนตัวให้เราเลยครับ มันจะตัดสินใจอัตโนมัติว่า โอ้ ตอนนี้ราคาไฟถูกมาก ควรจะซื้อไฟจากเพื่อนบ้านมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ หรือตอนนี้ราคาไฟพุ่งสูงมาก เรามีไฟเหลือในแบตเตอรี่ ควรจะขายออกไปเพื่อทำกำไร ส่วนฟอกโครงข่ายโดยรวม กลไกราคาจะช่วยสร้างสมดุลให้ระบบโดยอัตโนมัติครับ เมื่อราคาไฟแพง คนก็จะลดการใช้ หรือหันมาขายไฟ ทำให้ความต้องการไฟฟ้าสูงสุด peak demand ลดลง ซึ่งช่วยลดความจำเป็นในการสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ราคาแพงได้ครับ
ฟังดูเป็นระบบที่ฉลาดมากค่ะ แต่ในเมื่อมีผู้เล่นเป็นล้านล้านรายที่ซื้อขายกันเองตลอดเวลา เราจะมั่นใจในความโปร่งใส และความปลอดภัยของธุรกรรมเหล่านี้ได้อย่างไรคะ ว่าจะไม่มีใครโกง หรือข้อมูลผิดพลาด
นั่นคือจุดที่เทคโนโลยี Blockchain เข้ามามีบทบาทสำคัญครับ Blockchain ทำหน้าที่เหมือนสมุดบัญชีสาธารณะแบบดิจิทัล ที่ทุกคนในระบบถือสำเนาของตัวเอง ทุกๆ ธุรกรรมที่เกิดขึ้นจะถูกบันทึกและตรวจสอบโดยสมาชิกในเครือข่าย เมื่อบันทึกแล้วจะไม่สามารถแก้ไขหรือลบได้ครับ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะว่ามันทำงานอย่างไร
ได้เลยครับ เราสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า Smart Contract บน Blockchain ได้ครับ เช่น เจ้าของรถ อี วี อาจจะตั้งโปรแกรมไว้ว่า ถ้าฉันกลับถึงบ้านตอน หกโมงเย็น แล้วราคาไฟฟ้าในตลาดต่ำกว่า สอง บาทต่อหน่วย ให้เริ่มชาร์จรถทันที แต่ถ้าตอนสองทุ่มราคาไฟฟ้าพุ่งสูงกว่า ห้า บาท และแบตเตอรี่รถฉันมีไฟเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้นำไฟฟ้าจากรถขายคืนเข้าระบบ สิบ หน่วย คำสั่งทั้งหมดนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อเงื่อนไขเป็นจริง โดยไม่ต้องมีคนกลางมาอนุมัติเลยครับ นี่คือความโปร่งใสและน่าเชื่อถือที่ Blockchain สามารถมอบให้ได้ครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ และแน่นอนว่าระบบตลาดที่ซับซ้อนขนาดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีพื้นฐานที่คุยกันมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์ที่แม่นยำ อี เอ็ม เอส ที่ฉลาด ระบบสื่อสารที่รวดเร็ว และการวิเคราะห์ข้อมูลที่ลึกซึ้ง
ถูกต้องที่สุดครับไมค์
สรุปได้ว่า Transactive Energy คือการเปลี่ยนระบบไฟฟ้าให้กลายเป็นตลาดเสรีที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้ โดยใช้กลไกราคาเพื่อสร้างสมดุลและประสิทธิภาพสูงสุดให้กับโครงข่าย และใช้เทคโนโลยีอย่าง Blockchain เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ให้บ้านทุกหลังมีศักยภาพที่จะเป็นมากกว่าผู้บริโภค แต่เป็น Prosumer คือเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคในคนเดียวกัน
ใช่แล้วครับ และถึงแม้ว่าการสร้างตลาดพลังงานเสรีในระดับประเทศ เป็นวิสัยทัศน์ระยะยาว แต่ก้าวแรกของการนำแนวคิดเหล่านี้มาทดลองใช้ให้เกิดขึ้นจริง ก็มักจะเริ่มต้นในสภาพแวดล้อมที่เล็กลงมาก่อน อย่างเช่นในโครงการไมโครกริดครับ
น่าสนใจมากค่ะ และนั่นก็คือการเชื่อมโยงที่สมบูรณ์แบบสู่ตอนสุดท้ายของซีรีส์เรา ที่เราจะไปดูกันว่า การนำเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ไปประยุกต์ใช้จริง ในพื้นที่ไมโครกริดเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อย่าง อาร์ อี หนึ่งร้อย นั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร กับกรณีศึกษาการออกแบบการใช้พลังงานหมุนเวียนเต็มร้อยสำหรับ Gaywords Square ห้ามพลาดบทสรุปของซีรีส์เรานะคะ
สำหรับวันนี้ผมและไมค์ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
สวัสดีค่ะ